อ่ะเรามาดูคร่าวๆนะคะว่ากิจกรรมในคลังสินค้านะคะมีเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะหนึ่งคือกิจกรรมการรับสินค้าเข้ามานะคะการรับสินค้าเข้ามาเนี่ยมันต้องมีเรื่องของอ่า ตามกิจกรรมของผู้ประกอบการค่ะว่าลักษณะสินค้านะคะในการรับเนี่ยควรจะรับแบบไหนเช่นนะคะสินค้าบางชนิดต้องการพื้นที่ในการรับต้องการพาเลทนะคะหรือว่าแผ่นรองสินค้านะคะหรือว่าต้องการตะกร้านะคะอันนี้เราก็ต้องเตรียมให้เหมาะสมกับสินค้าและก็ลักษณะธุรกิจนั้นๆว่าเราจะรับสินค้าแต่ละประเภทอย่างไรนะคะอันที่สองค่ะคือทำการพิสูจน์ทราบนะคะทำการพิสูจน์ทราบก็คือตรวจสอบนะคะว่าสิ่งที่เรารับมาเนี่ยตรงกับต้น ต้นสังกัดส่งมาหรือเปล่าเช่นนะคะ ขนาดได้ไหมจำนวนครบหรือเปล่าแตกหรือเปล่าเสียหายไหมหมดอายุหรือเปล่านะคะถ้าสินค้าไม่ตรงคุณภาพเราก็ส่งกลับไปโรงงานได้เลยนะคะอันนี้คือขั้นตอนการพิสูจน์ทราบนะคะต่อมาขั้นตอนที่สามค่ะก็คือตรวจแยกประเภทนะคะแยกออกมานะคะว่าสินค้าชนิดนี้เราต้องไปวางไว้ที่ไหนนะคะเพื่อที่จะทำการจัดเก็บต่อไปนะคะต่อมานะคะกิจกรรมการจัดเก็บ การจัดเก็บนะคะเราก็จะต้องมีการระบุเป็นแผนที่อย่างชัดเจนว่าสินค้าชนิด เอ ต้องไปวางที่ชั้นวางอันไหนโซนไหนนะคะเพื่อที่จะได้ดูแลได้ถูกต้องเพื่อที่จะหยิบออกมาได้ง่ายนะคะและก็เร็วเมื่อมีคำสั่งของลูกค้านั่นเองนะคะขั้นตอนที่ห้านะคะกิจกรรมที่ห้าที่เกิดขึ้นในคลังสินค้าคือการดูแลนะคะการดูแลในที่นี้ก็คือนะคะไม่ให้เกิดการสูญหายแล้วก็ยังคงรักษานะคะสินค้าเหล่านั้นให้อยู่ในสภาพที่คงเดิมนะคะเช่นผลไม้บางชนิดนะคะอาจจะต้องมีการควบคุมอุณหภูมินะคะเราก็ต้องไปเช็คนะคะว่าอุณหภูมิที่ควบคุมผลไม้ตัวนี้ยังอยู่ที่อุณหภูมิที่ถูกต้องหรือเปล่านะคะเพื่อไม่ให้สินค้านั้นเสียหายนะคะเมื่อมีคำสั่งของลูกค้าเข้ามาเราก็จะไปทำการเก็บนะคะหรือว่าหยิบออกมาจากที่เก็บนะคะซึ่งเราก็จะดูได้จากแผนที่เราวางไว้ตอนต้นนะคะแล้วก็มาทำการบรรจุภัณฑ์นะคะใส่กล่องนะคะติดสติกเกอร์นะคะแล้วก็เตรียมจัดส่งออกไปนั่นเองอันนี้คือกิจกรรมนะคะที่เป็นกิจกรรมหลักๆในคลังสินค้าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาทำการออกแบบกันนะคะว่าแล้วคลังสินค้าของผู้ประกอบการเนี่ยเราจะออกแบบสินคลังสินค้าของเราอย่างไรนะคะเพื่อที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะซึ่งจะมีสองข้อหลักๆด้วยกันนะคะที่อยากจะให้ผู้ประกอบการพิจารณาข้อที่หนึ่งก็คือเราต้องเลือกอุปกรณ์ในคลังสินค้าของเราออกมาให้ได้ก่อนนะคะว่าคลังสินค้าของเราเนี่ยจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในคลังนะคะซึ่งเดี๋ยวฉันก็จะมีตัวอย่างมาโชว์ด้วยนะคะว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้ในการในคลังสินค้าเนี่ยมีอะไรบ้างและอันที่สองค่ะเมื่อเลือกอุปกรณ์ได้แล้วเราก็จะมาออกแบบพิมพ์เขียวนะคะเพื่อสร้างเส้นทางการไหลหรือว่าแผนผังนะคะของคลังสินค้าด้วยนะคะว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะมาดูเรื่องของอุปกรณ์ในคลังสินค้าก่อนนะคะโดยส่วนใหญ่นะคะคลังสินค้าก็จะมีตัวนี้ค่ะพาเลตนะคะพาเลตนะคะก็คือ พื้นนะคะเป็นตัวในการรองนะคะรองรับสินค้าซึ่งจะมีสองชนิดด้วยกันก็คือพาเลตที่เป็นไม้กับพาเลตที่เป็นพลาสติกนะคะพาเลตที่เป็นไม้จะต้นทุนที่ถูกกว่านะคะพาเลตพลาสติกนะคะโดยส่วนใหญ่เขาจะใช้พาเลตไม้กันเนื่องจากนะคะไม่การขนส่งนะคะสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่คลังสินค้าแล้วก็ส่งออกไปให้กับผู้ประกอบการรายต่อไปได้เลยนะคะแต่ว่าธุรกิจไหนนะคะที่มีเกิดการใช้ซ้ำหรือหมุนเวียนนะคะในในภายในคลังสินค้านะคะคือไม่มีการเคลื่อนย้ายตัวพาเลตนี้ออกไปเขาจะใช้พาเลตที่เป็นพลาสติกนะคะซึ่งใช้ได้มากกว่าใช้ได้ซ้ำใช้ได้เยอะนะคะคุ้มค่าคุ้มทุนมากกว่านั่นเองนะคะ ต่อมานะคะการวางกองเป็นตั้งค่ะสำหรับบางธุรกิจนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องมีการสร้างชั้นวางนะคะสำหรับบางสินค้านะคะสินค้าบางสินค้าสามารถซ้อนทับกันได้นะคะโดยที่ ตัวของสินค้าไม่เสียหายอันนี้เราก็จะต้องไม่ต้องลงทุนอุปกรณ์ ในการจัดเก็บสินค้าเลยก็คือเอาสินค้ามาวางกองกองกันนะคะอันนี้ก็จะทำให้ผู้ประกอบการไม่ต้องเสียต้นทุนนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์การก่อสร้างเช่นปูนนะคะอะไรพวกนี้นะคะก็จะไม่ต้องมีการ ซื้อชั้นวางมานะคะแต่นะคะสำหรับหลายกิจกรรมนะคะเราก็อาจหลายหลายธุรกิจก็อาจจะต้องมีการใช้สร้างชั้นวางด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งชั้นวางก็มีหลายรูปแบบนะคะเช่นอันที่หนึ่งนะคะชั้นวางแบบปรับได้อันนี้ก็เป็นชั้นวางที่ใช้กันแพร่หลายนะคะเพราะว่ามันยืดหยุ่นต่อการทำงานนะคะสามารถปรับได้ตามขนาดของตัวสินค้านั่นเองอันนี้ก็จะใช้กันเยอะนะคะ อันที่สองนะคะชั้นวางพาเลตแบบความลึกหนึ่งชั้นนะคะก็คือเป็นชั้นวางนะคะที่วางพาเลตได้หนึ่งชั้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็ จะกินพื้นที่นะคะหน่อยนะคะซึ่งผู้ประกอบการถ้าเป็นผู้ประกอบการรายย่อยขนาดเล็กนะคะก็สามารถที่จะสร้างนะคะชั้นเหล่านี้ได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องไปสั่งซื้อนะคะก็คืออาจจะทำจากไม้ก็ได้จากเหล็กก็ได้นะคะหรือว่าเราอาจจะไปจ้างช่างแถวบ้านนะคะในการเชื่อมชั้นพวกนี้ด้วยตัวเองก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอาจารย์แนะนำว่าในคลังสินค้าเนี่ยควรจะมีที่เก็บสำหรับสินค้าทุกชนิดนะคะเหมือนทุกคนต้องมีบ้านเช่นเดียวกันนะคะสินค้าทุกชนิดต้องมีที่เก็บเพื่อใช้ทำให้เราสามารถบริหารจัดการสินค้าเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะคะเราจะได้ไม่เสียต้นทุนจากสินค้าเสียหายนั่นเองนะคะ อ่ะอันที่สองค่ะชั้นวางสินค้าแบบความลึกสองชั้นอันนี้สำหรับธุรกิจที่มีของเยอะขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้ก็จะช่วยในการเก็บสินค้าประเภทเดียวกันได้ดีนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องมีการใช้เครื่องทุ่นแรงอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะคะอย่างเช่นรถโฟล์คลิฟต์นะคะที่จะช่วยในการเคลื่อนย้ายนะคะสินค้าพวกนี้นะคะหรือว่ารถที่ใช้ในการวางสินค้าพวกนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวมีให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะคะชั้นวางพาเลทชนิดลาดเอียงนะคะอันนี้เหมาะกับสินค้าที่เรากังวลเรื่องของอายุผลิตภัณฑ์ค่ะก็คือนะคะเราจะใส่สินค้าเข้าไปจากด้านหลังแล้วสินค้านะคะก็จะไหลมาข้างหน้าเรื่อยๆนะคะตัวอย่างที่เราเห็นได้ชัดมากที่สุดก็คือเวลาเราไปเซเว่นที่ตู้น้ำค่ะเวลาเราดึงขวดนะคะตู้น้ำขวดแรกออกมานะคะขวดที่สองนะคะที่ หลังจากเราหยิบมันก็จะไหลลงมาเรื่อยๆนะคะอันนี้ก็จะช่วยนะคะให้ผู้ประกอบการเนี่ย ไม่ต้องกังวลเรื่องของอายุผลิตภัณฑ์ถ้าใช้ชั้นวางแบบนี้นะคะก็คือของที่เข้ามาก่อนมันก็จะออกไปก่อนนั่นเองนะคะหรือถ้าตามหลักของอุตสาหกรรมเราจะเรียกว่าหลักการ ไฟโฟ นะคะหรือว่า first in first out เข้าก่อนต้องออกไปก่อนนะคะซึ่งผู้ประกอบการเนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ทฤษฎีนี้กับกับธุรกิจของตัวเองได้นะคะก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยลดต้นทุนนะคะของ ของสินค้าที่หมดอายุได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาก็จะใช้กันกว้างขวางเหมือนกันนะคะสำหรับทฤษฎี ไฟโฟ เนาะ first in first out หรือว่าเข้าก่อนออกก่อนนะคะ ต่อมานะคะ ชั้นวางสินค้าแบบวางดันไปด้านหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นสินค้าเหมาะกับสินค้าที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของอายุผลิตภัณฑ์นะคะก็จะมีหลักการอีกหลักการหนึ่งที่ตรงกันข้ามกับหลักการเมื่อกี้นะคะอันนู้นเข้าก่อนออกก่อนอันนี้เข้าหลังออกก่อนนะคะ last in first out หรือว่า LIFO นะคะอันนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องของอายุผลิตภัณฑ์นะคะยกตัวอย่างเช่นสินค้าที่เป็นอุปกรณ์ ด้านการก่อสร้างนะคะพวกน็อตสกรูพวกสินค้าที่แบบ มีอายุในการใช้งานนานๆนะคะ ห้า ปี สิบ ปีที่ไม่หมดอายุ พวกนี้ใช้หลักการนะคะ อันนี้ได้นะคะ ก็คือ ไลโฟ นะคะ เข้าหลังออกก่อนนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำหนักเยอะๆ เข้าหลังออกก่อนก็จะใช้ได้ดีนะคะ เช่นเราวางปูนทับกันเป็นหลายๆกระสอบ เราก็คงไม่เอาอันแรกออกมาก่อนถูกไหมคะ เราก็เอาข้างบนออกมาก่อน อันนี้ก็คือหลักการไลโฟเนาะ ต่อมานะคะ ชั้นหมุนในแนวราบ ชั้นหมุนในแนวราบเนี่ยจะใช้สำหรับสินค้าที่มีขนาดเล็กเป็นส่วนใหญ่นะคะ เช่นสินค้าที่เป็นพวกน็อตสกรูนะคะ พวกที่มีขนาดเล็ก อันนี้ก็จะใช้นะคะ ชั้นวางในแนวราบนะคะ ก็จะใช้นะคะ ไม่ ชั้นวางพวกนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องมือหรือว่าไม่ต้องใช้ไฟฟ้าอะไรเลยนะคะ ใช้ในใช้เรื่องหลักการของแรงหมุน ก็จะทำให้ถ้าผู้ประกอบการสนใจที่จะเป็นใช้ชั้นหมุนแบบนี้นะคะ ก็ราคาก็จะไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ตรงกันข้ามกับชั้นวางในแนวดิ่งค่ะ ชั้นวางในแนวดิ่งเนี่ยต้องใช้แรงโน้มถ่วงนะคะของโลก ดังนั้นนะคะ ก็จะต้องใช้เรื่องของไฟฟ้าเข้ามานะคะ เพื่อใช้ในเป็นการหมุนสินค้านะคะ ซึ่งมันประหยัดพื้นที่มากกว่า แต่เราก็ต้องลงทุนกับมันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ชั้นวางในแนวหมุนเนี่ยเราจะเห็นได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ ตอนนี้ที่เราจะเห็นเรื่องของตู้หยอดน้ำอัตโนมัติ ตู้หยอดเหรียญหรือว่าขนมอะไรต่างๆนะคะ ก็จะใช้ชั้นหมุนในแนวดิ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ต่อมานะคะ ชั้นวางพาเลทชนิดขับรถเข้าเก็บนะคะ ในกรณีที่คลังสินค้าของเราเนี่ยมีสินค้าจำนวนเยอะๆนะคะ เราก็จะใช้ชั้นวางแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้เราเก็บสินค้าได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ชั้นวางชนิดขับรถเข้าผ่าน อันนี้ก็จะเข้าได้สองทางนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของเราได้เลยนะคะ ว่าสินค้าของเราเหมาะกับชั้นวางแบบไหนนะคะ